เฮ้ย ดูป้ายประกาศตรงนี้สิ นี่คือเรื่องเล่าของเด็กที่หายไป แล้วเขามีป้ายประกาศว่าให้ตามหาเด็กคนนี้ด้วย
เห็นครั้งล่าสุดอยู่ที่บ่อน้ำ
โอ้โฮเรื่องเล่าหมู่บ้านของเราเหรอ เออ
อย่าร้องไห้ไปเลยนะเพื่อน
ฉันว่าวันนี้พวกเราต้องรับบทเป็นตำรวจหาคนหายแล้วล่ะ เขาเห็นครั้งล่าสุดที่บ่อน้ำใช่ไหม
จริง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราลองลงไปในบ่อน้ำดูดีกว่า
ใช่ใช่
ว่าจะเจอเด็กคนนี้ไหม เราต้องช่วยเขาออกมาจากความมืดมนนั้นให้ได้ ไปกันเถอะเพื่อนๆ Let's go
ไป
โอเค
คุณครับ
ผจญภัยไม่หาเรื่องใช่
ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวเพื่อน ๆทั้ง สี่ คนเนี่ย จะไปช่วยเด็กคนนั้นออกมาเอง
เฮ้ยห้าคนห้า
อย่า
ผมจะอยู่
คน
ห้าคนห้าคน
กับคุณ ฮะ
ห้าคน
อะไรนะ
มั่วมา
อีกแล้วเหรอ
มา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 เร็ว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 
แน่
ให้ฉันอยู่ดูแลเขาไม่ได้เหรอ?
มันคืองาน กะดึก
ไม่ ๆ ๆ <chuckles>
ว้าวได้เล่าไม่เท่าว้าวคอนเมล็ดข้าวโพดหวานอบกรอบตาว้าวคอนมีให้เลือกสองรสชาติ original และโนริสาหร่ายสนใจจิ้มได้ที่ตะกร้าเลยจ้า
เอาล่ะเพื่อนๆฉันตั้งกล้องถ่ายไว้ด้วยนะ
พร้อมอย่าง
พี่ไม้พร้อมไหม
พร้อมดิ
เฮ้ยพี่โมพร้อมรับเงินหรือยังเพื่อน
วู้ฮู
ไอ้ก
แน่ใจนะว่า
ิต
้
ไม่ใช่กะดึกเนี่ย
เดี๋ยวไฟฉายมานะ ไม่ใช่หรอกโหนี่ก็แค่ตามหาเด็กเท่านั้นเอง
ห้าพันนี่เปล่า
ฉันลงไปก่อนนะ
ไป ๆ ๆ ๆ
ไป พี่กิตมา
โอเค let's go
วู้
ไปด้วย ไปด้วย
พี่โมกลัวดิโหตัวสั่นเลย ยิปปี้
อุ้ย
เฮ้ย
เอะ
มันนอน
อ้าว
<laughs> มันนอนหมดเลย
นี่เราลงมาแบบว่ากองลงมาเป็นกองเลยหรือ
นี่ฉันลงผิดท่าเหรอ?
โอ้ที่ไหนอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
ฉันผิดท่านิดหน่อยอะ
นี่บ่อน้ำจริงเหรอ
อะไร
ทำไมมันเหมือนคุกใต้ดินแบบนี้อะ
บ่อน้ำทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
มันดูใหญ่นะเพื่อนนะ
นั่นน่ะดิ
แห้งมาก
แล้วเป็นทางโถงลึกลงไปอีกต่างหาก เฮ้
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับ
สมกฤตอยู่ไหมสมกฤต
อ้าวเขาชื่อสมกิตเหรอ
เขาเขาชื่อสมคิดโห
อ่ะฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันก็ลองเรียกดู
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อด่วน
ถ้ามีคนตอบมาก็หมายความว่าอาจจะ
อ้าว
ฉัน
ใช่อ่ะ
ฉันไม่ค่อยชอบเลย ชื่ออะไรกิต
เฮ้ยเพื่อน
ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย
ตรงนั้นอะไรอะ
อ้าว
ฮะ ว่าไงหรอ
เศร้า
เนี่ย
เอ้ย
แท่นนี้อะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นเชิงเทียนมั้ง เขาบอกว่าให้
เฮ้ย
ขุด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 
เราหา หาชาดมาใส่อ่ะ
ของดีของดี
แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฉันลองทำลายดูแล้วกัน
กรงอะไรอ่ะ
เพื่อนมัน
นะกรง
เฮ้ย
มันคือตา
ตรงนี้
มีคนใส่แล้ว
ชั่งนะ
เอ๊บเฮ้ยเดี๋ยว
มันคือกรงอะไรอ่ะ
มันคือตาชั่งอะ
พอฉันทำลายไอ้ดวงวิญญาณที่เป็นก้อนสีม่วงๆอ่ะ
มัน
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นหนึ่งทับห้าแล้วดูดิ
ของแงนะ
อ๋อถ้าอย่างงั้นเนี่ยเรา
มันคือตาชั่ง
โอ้หมายความ
ต้องขุด
อะไรอะ
ว่าเราต้องหาผลึกแร่แล้วก็
แร่
เฮ้ย
ดวงวิญญาณมาผสมรวมกันเพื่อทำการปลดล็อก
ในนี้อะไรอ่ะ
เออ
ประตู แล้วก็ตามหา
โอ้โห
ดูดิ
เด็กหนุ่มคนนั้น
ดูดิในนี้มีเอกสารอะไรด้วย
อืม
อุ๊ยเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่ามีเงาเงาหนึ่งเขากำลังถือตุ๊กตาอยู่ แล้วเขาก็ถามว่าจำฉันได้หรือเปล่า
อืม
บ้าเหรอจะมีเงาถือตุ๊กตาได้ยังไงโลกนี้ไม่มีผีหรอกเนาะเพื่อน
จริง มันจะไปมีผีได้ไง
อ๋อ
เจ๋ง
เจอ
มี
เอา
มาแล้วกี่เจอ
แล้ว
ล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะพวก
มาแล้วตั้งกี่แมป
โซนนึงอ่ะ
เราไปตามหากันดีกว่า เอ๊ะฉันเจอแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นแร่ที่แบบว่า เอาฉาดมาใส่ได้นะเพื่อน โอเคได้มา
เฮ้ยฉันเจออีกกอง
ประตูเปิดได้ไหม
หนึ่ง
หนึ่ง
อุ้ยฝั่งนี้ก็มีทำการขุดเลย
อุ๊ยแถวนี้มันมืดจังเลยอะ
ขุดไป
น่ากลัวอะ
ดีนะเราเตรียมพวกแบบว่าของมาค่อนข้างเยอะอะว่าแต่ตำนานที่เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้ต้องสาปมันจริงหรือเปล่านะพี่โม
อุปกรณ์ครบ
เอาจริงๆนะผมว่า
เออ
ยังจะถามอีกเหรอเห็นวิญญาณในกรงอย่างนี้มันผิด
เออ
มนุษย์มากไม่เหลือ
แล้วบ่อน้ำอะไรกว้างกว้าง
ไม่เกี่ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ฮะ
มันมีห้องอะไรบางอย่างอะสมกรีดนะอยู่ในนั้นไหมสมกรีด
เขาคงไม่อยู่นะ
สมกรีด
ไม่มีใครตอบมาเลยแฮะ
คงไม่อยู่นะ
ขาดอีกสามเศษนะเพื่อน
ในห้องใต้ดินนี้อาจจะไม่มีใครอยู่แล้วจริงๆก็ได้มั้ง
เอาตรง ๆ นะ สล็อตหรือว่านายไปโดนหลอกมาหรือเปล่า มันอาจจะเป็นตำนานปรัมปราก็ได้นะ
จริง
ฉันไม่รู้อะแต่ว่าก่อนหน้านั้นคนในหมู่บ้านน่ะเขาดูหน้าซีดมากเลยนะตอนที่พวกเราบอกว่าจะลงมาที่บ่อน้ำอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ๆ ๆ ๆนายมานี่ นายมานี่
ใครขุดแล้วมันมาใส่
ตรงเนี้ยมันมี
อะไรหรอ
มีท่อด้วยอะ เหมือนมันจะลงไปได้อีกนะเนี่ย
อ๋อเออจริงไม่แน่นะสมกิตอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเอาฉาดไปใส่ก่อนแล้วกันนะฉันได้มาหนึ่งผลึกอะ
เออ
คืออะไรอ่ะเป็นบ่อน้ำซ้อนบ่อน้ำอีกทีเหรอ
ไม่รู้
อืม
โอ้โห
แฮะ
ยิ่งลงลึกเข้าไป
บ่อซ้อน
มันลงไป
อีกเหรอ
บ่อซ้อนบ่ออย่างนี้เหรอ
ได้เรื่อย ๆเลยอะ
ทำไมฉันเดินไปเดินมาแล้วฉันรู้สึกเหมือนหลงทางไงก็ไม่รู้อะ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อ นายเดินเป็น
พาฉันไปหน่อยสิ
อ้าว
วงกลม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เราใส่ เราใส่ผลึกตรงไหนโอเคใส่เรียบร้อย
โอเคเอ้าตามบอลนะ
yes
มันลูกศร
ฉัน
ครบแล้ว
ชี้ไปไหนอ่ะ
ขอแงะขอแงะนะ
เงี้ยอะไร
ดูเหมือนว่าน่าจะไปที่บ่อน้ำได้แล้วนะ
แงะบ่อไง
อ้าว
แงได้เหรอพี่ไหม
แงะอยู่อ้าว
เร็ว ๆ ดิ อุ๊ย พี่ไม้อ่อนแออะ
อู้
โอเคลง
โอเค
เออ
ไปเด้อ
เยี่ยมไปเลยเย้ปี้วู
เราจะกลับขึ้นมาได้ใช่ไหม
้
เอิ่มก็น่า
ไม่รู้สิแต่เรา
แต่ดีนะที่มันไม่มี
จะปีนเชือกกลับมานะ
ลงไปโคตรลึกเลยล่ะ
ผีไม่มีอะไรอะ บ่อไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ไม่มีผีไม่มีอะไร มันไม่ค่อยอันตรายเท่าไรอะฉันว่า เราน่าจะอยู่กันได้
เอ้ยแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะห้องเหมือนโกดังอ่ะทำไมบ่อน้ำมีโกดัง
จริงเอ๊ะเดี๋ยว warehouse ลึกลงมาหมู่บ้านนี้นี่มันทำธุรกิจอะไรกันเนี่ย
มีโกดังด้วยเหรอ
เออ
ให้ตายเถอะ
แปลกมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร ๆ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันฉันเห็นเงาอะไรไม่รู้มีแสงที่หัว
อะไรเจออะไร เฮ้ย
เหมือนหัวมันมีหน้ากากอะหน้ากาก
ว้า
แมลงเหรอ?
ที่เป็นแสงไฟ
ผีหน้ากาก
ช่วยด้วย
เฮ้ยมันมีหน้าคนอยู่ตรงนั้นด้วย
ช่วยด้วย
อย่าลากมานี้ดิ
อุ้ย
อยากโดนจับเหมือนไอเด็กบ้านั่นอีกคนนึงใช่ไหม
นายพูดถึงอะไรอะ?
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมลากมาทำไม
ไม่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 อย่ามาอย่ามาอย่ามาตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรวะน่ะ ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
เขาคือใคร
แอบไว้ก่อน
แล้วก็ลากมาหาเพื่อนอืม
หมายความว่า ในถ้ำนี้ในบ่อน้ำแห่งนี้มีปีศาจสิงสถิตอยู่จริงๆด้วยนั่นหมายความว่าพวกเราควรที่จะ
อืม
โอ้
รีบหาของทำพิธีและลงไปที่อื่นให้เร็วที่สุดนะ
โอเค
โอเค
เฮ้ยระวังๆ
เพื่อน
ๆ ๆ มันเดินมา มันเดินมา สล็อต
ตอนตอนนี้ฉันว่าฉันว่า
เฮ้ยจุ๊บแจง
ใส่ก่อนนะ
รอดอยู่นะ
เดินมาทางจุ๊บแจงอ่ะ
ฉันใส่เลยนะ
รอดอะไรล่ะ ฉันบอกแล้วว่ามันมา
ตายแน่สล็อต
อุ้ยอย่าลากมันมานะ
บอกไว้ก่อนเถอะอุ้ยฉันเห็นหน้ามันชัดมากอะ
ขอไปทางอื่นดีกว่า
อุ้ย
มันใส่หน้ากากสะท้อนแสง
เออ
รอฉันด้วย ฉันกลัว
เธอขุดอันนั้นเลย
โอ้ยใส่
ใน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 ตีเลย
เดี๋ยวฉันขุดดวง
โอเค
ฉันดูต้นทางให้อยู่ดูต้นทางให้อยู่
วิญญาณก่อน
มันไปแล้ว
ตอนนี้ของทำพิธีต้องใช้กี่อันน่ะมีใครดูที่ที่แท่นนั้นหรือยัง
เอ้ยมันมามันมา
หก
ว้าย
ขาดสองขาด
หกมั้งอ้า
เออ
ขาดฉาดสองขาดฉาดสอง
เหลืออีกสองอันน่ะอยู่ที่พวก
อยู่ที่ฉันหนึ่ง
โอ
นายเลยอยู่
อยู่ที่ฉัน
อยู่
ที่จุ๊บแจงกับ
หนึ่ง
ที่จุ๊บแจงหนึ่ง
้
แป้งอ่ะ
อยู่ที่จุ๊บแจงหนึ่ง
สองอันสองอัน
และตอนนี้ฉันพาเพื่อนมาด้วยหนึ่ง
ใส่เลย
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เฮ้ย
อีกอันหนึ่งอะ อันสุดท้ายว้
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้วครบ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 ไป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 
าย ว้าย
รีบรีบรีบไปแงะเอานะ
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บครับเจ็บครับพี่
แงะ
เร็ว ๆ
เร็ว
แล้วพี่ไหมมัน
มันเดินมาแล้ว
เร็ว
กำลังมาแล้วเร็วเร็วไปละ
โอเคปล่อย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  บรืด
ลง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 
หรึง
ต่อไปจะเจออะไรกันเนี่ย
โอ้ลึกมากเพื่อน
โอ้
ยิ่งลึกก็ยิ่งเจออะไรแปลกๆใช่ไหมบอกฉันที
ไม่รู้
นี่ใต้
เอ๊ะ
มันอาจจะอยู่
ห้อง
หมู่บ้านเรา
แค่ชั้นนั้นก็ได้
สมุด
มีห้องหนังห้องสมุดใน
เอ๊ะ
โทษนะที่นี่มันโดนฝังไว้ใต้ดินเหรออันนี้คือโรงเรียนปะเนี่ยคือมีห้องสมุดด้วย
ใต้ดินเนี่ยนะ
ว้ายว้าย
บ้าปะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ตอนนี้มันเป็นมือ
เฮ้ยเฮ้ยในรูป
ไม่รู้
เป็นมือเป็นมือ
ผีถือตุ๊กตา
เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังเป็นมือ
ไม่ใช่ตุ๊กตามืออะหรือเป็นมือมือใหญ่เหรอเปรตเหรอ
โอ้
มือเป็นไฟ
ไม่มันเหมือนเป็น เป็นถือตุ๊กตาอะไรสักอย่างแล้วเรืองแสงอะ ตุ๊กตานั้นน่ะ
อ๋อไม่ใช่มือเขาเหรอ
ไม่อะฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบที่พวกเราอ่านในเอกสารนั่นแน่เลยไอ้ผีตัวนั้นน่ะมันมักจะเดินไปหาคนแล้วก็ถามว่าจำฉันได้หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยมันถือตุ๊กตาหมีมันถือตุ๊กตาหมีจุ๊บแจง
อ่ะ
ว้าย
ทั้งสองข้างเลยเหรอในมืออ่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ใช่มันถือตุ๊กตาหมีทั้งสองข้างเลยฉันแอบอยู่ตรงนี้มันไม่เห็นหรอกอึ๊บ
ฉันขุดแร่อยู่
อย่าเพิ่งมานะขุดอยู่นะ
ตัวสั่นตัวสั่นไปหมดแล้วตรงนี้
อึ๊บ
อุ๊ยระแวง
มีแร่
ระแวงหลัง
ฉันทำการขุดแร่นะฝั่งฉันมีแร่ทั้งหมดสองเพื่อน
โอเคของผมหนึ่ง
นี่เรียบร้อยทำการใส่
ตายละ
เฮ้บโอเคขาดอีก
เหลืออีกสี่อัน
สี่อันตรงนี้อีกหนึ่ง
ขุดไปดูหลังไป
เฮ้ย ทุกใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ฉันไม่อยากอยู่ชั้นนี้นานอะมันวิ่งตามอย่างไวเลย
เฮ้ย มันเล่นตามจุ๊บแจงวิ่งรอบเปียโน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
วิ่งรอบโต๊ะอยู่
ขาดอีกสามขาด
เอ้ย
ตีตี
ว้
อีกสาม
ตีตี
า เร็ว ๆ หาเร็ว ๆ
โอ้ย
ครบแล้วนี่เหลือเหลือเหลือไม่
พี่โม
ครบยังครบยังไปส่ง
ใส่อย่างเดียวนี่
ฉันคิดว่านะเราเราควรที่จะหยุดหาแล้วก็ดูจุ๊บแจงกำลังเอ่อหนีเอาชีวิตรอดดี
ไปส่ง เหี้ยทุกแจงหนี
อ๋อฉัน
ไหมฉันว่ามันสนุก
มาทางเรา
ฉันเอาไหม
ดีอ่ะ
แล้ว
ฉันเจ็บมากตอนเนี้ย
ทุกแจงหนีมาทางเรา
ขุดเร็ว
เหลือสองก้อ
แล้ว
<laughs> โอ้โหแล้วประเด็นคือมันกำลังเดินเข้ามาหาเราด้วยขาดอีกสองขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง
น
อยู่อยู่ที่เพื่อนไม่ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
อยู่ที่แจงมีไหม
ไม่มีแล้วนะ
มีใคร
ใส่แล้ว
มีใครขุดไว้ไหมอ่ะ
มีมีผมขุดไปแล้วอ่าโอเค
งั้นเดี๋ยวฉันเดินไปหาเอ้ยเอ้ย
ครบแล้วมาแล้ว
เอานี่ไง
เรียบร้อยแล้วเหรอโอเค
มันอยู่ที่พี่ไม้
แงะ
แล้วไม่พูดด้วยเว้ยเอา
โอ้พี่ไม้และนายก็ยืนอยู่เฉยๆ
คุณ
เอา
เออ
เห็นโอ้ยว้า
โอ้โหมันอยู่ตรง
เฮ้ย
เออ
เราอยู่มันอยู่ตรง
พี่ไม้มันลงไป
สวยแล้วไง
ท่อมันอยู่ตรงท่อ
แล้ว
สวยแล้วไงมันอยู่ข้างหน้า
ลงมาแล้ว
ปึ๊บ
มันอยู่ข้างหน้า
แล้วเราจะทำยังไงอะ
ตอนนี้ละแอบเข้าไปและจัดการ
ยอมโดนตี
ไปแล้ว
ฮึด
ยอมโดนตี
ตืด
ไปด้วย โอ้โฮ
โอ้ยเมื่อกี้ฉันโดนไปตุ๊บนึงอะ
อ่า
โดนเหมือนกัน
เลือดหายไปยี่สิบ
สมน้ำหน้า เหมือนฉันเลย
เบาๆนะเอ้ย
ฉันก็โดโดนให้นายอะ
ห้องรูบี้เหรอ
เฮ้ยผม โอ้ยนี่เห็ดเห็ดม่วง
เรียบร้อยเรามาอยู่ในเหมืองรูบี้
คืออะไรอ่ะรูบี้
รูบี้จัง
ทับทิมเหรอ
นานิดาสกี
อะไรอ่ะใช่เวลามาร้องเพลงไหมเออ
อ้าว
แล้วใครเป็นคนเปิด
นายเริ่มก่อนเลย
ในในในเหมืองมีด้วงเหรอเพื่อน
อุ้ย ด้วงยักษ์
ด้วงเรืองแสง
ใช่เหรอ
ด้วงเหรอ
โอ้โฮด้วง
ด้วงเรืองแสง
ด้วงอะไรเพื่อน
ด้วงมันกินฉัน ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะกินพวกเราจะตาย
พี่โม่พี่โม่ขุดไปเดี๋ยวแจงดูให้
อุ้ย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 
เออคุณอยู่คุณอยู่คุณอยู่
อุ้ยไม่จะจะจะยังจะลากมันมาอีกโอ้ยแค่เห็นมันเดินผ่านไปฉันก็เสียวสันหลังวาบแล้ว
มันเหมือน มันเหมือนหนอนบุ้งอะบุ้งเรืองแสง
อุ๊ย มันอยู่ฝั่งนู้น
มันน่ากลัว
ไม่เหมือนเลย
เหมือนที่ ที่ติดตามตัวมันมันคือเป็นผลึก
มันมีขา
เออ
ป่ะฉันว่ามันเหมือนเป็นผลึกรูบี้เกาะที่ตัวมันอะ
อืม
เฮ้ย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 อีวาทำไมมาทางนี้อ่ะ
โอเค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 
อ้าวผมก็มาหาของ
ดวงวิญญาณได้แล้วหนึ่งดวงวิญญาณได้แล้วหนึ่ง
อุ้ย
ผมมาหาของ
มันดูเหมือนแบบตัวมีขนน่ะจริง
แหมพี่โมนายอย่ามากังวลน่ะมันมันไม่ได้ตามพวกเรามาหรอกกลิ่นของพวกเรา
ๆแล้วมันก็น่ารักนะ
ใช่เหรอ
เนี่ยไม่ได้เย้ายวนพอเหมือนกลิ่นนาย
ใช่เหรอกลิ่นนาย
อ๋อเหรอ
ไอ้พวกด้วงมันชอบแบบมันชอบอยู่กะ
นี่แหละตัวไอ้นี่เลย
ท่ามกลางขี้ควายอ่ะ
ว้าย
ตัวตัวนายอ่ะ
โอ้ย
นั่นไง
ผัดสามเหม็นสี่จานอ่ะ
ตัวนายเนี่ย
<laughs>
ขี้ควายแปดก้อน
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ยเอา
เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมัน
ไอ้ยครบแล้วเหรอ
เอ้า
ผมแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ทำไมครบเร็วจังอะ
คนแล้วไปไปไป
ไอ้ยฉันฉันเปิดฉันเปิดฉันเปิด
เร็วจัง
เอาไม่บอก
โอ้โหพี่กิตนั้นไม่แบ่งเปิดเลยอะอยากเปิดอะ
เอาไม่บอก
ไปแล้วบรึ้
กลัว
มัน
น
ไม่ทัน
cancel ได้นะ
เอาเหรอผมไม่รู้กลัวไม่ทันเลยลงมาเปิดมา
เออ
วู
ก่อน
แค่ปล่อยอ่ะหยุด
้จุ๊บแจงเธอกำลังขี่คอฉันอยู่นะเห็นหรือเปล่า
ใช่ ฉันรีบไง
หยุดหยุด spacebar เดี๋ยวมันหยุดเอง
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ยนี่
ด้านล่างนี่คืออะไรลาวาแมปเหรอ
โอ้เก้าอันเลยเหรอ
ชั้นนี้ตั้งเก้าอัน
อุ๊ยมี
อุ้ย
นะเพื่อน
พื้น
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ผีเสื้อ
ลาวา
เพื่อนมาแล้ว
เฮ้ยผีเสื้อ
พร้อมกับ
มาแล้ว
ผีเสื้อ
เฮ้ยมนุษย์ผีเสื้อ
มนุษย์ มนุษย์หัวทีวีหน้าหน้าทีวีแต่ว่าปีกเป็นผีเสื้อ
ว้าย
อุ้ยเฮ้ยคนโดนตบ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห
มีคนโดนตบ
โอ้โหแล้วมันแบบเมื่อกี้มันเอาหัวโหม่งด้วยเพื่อน
เจ็บปวด
เฮ้ยมันเฝ้าอยู่เครื่องมันเฝ้าอยู่เครื่อง
ฉันอยู่หลังนี่
ทำไมโอ้โห
ฉันว่าฉันว่า ถ้าเราเออไม่ไม่กระดุกกระดิก้อะก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งทุกคน
โอ
ใช่
มันจะได้เหรอ
เหรอ?
เปล่า
ทำตัวนิ่งๆไว้ฉันว่ามันมองไม่ค่อยเห็นหรอกมันเป็น
ใช่เหรอ
ไม่กระดุกกระริก
แมลงโอ้โหแล้วนี่คืออะไรเนี่ย แท่นบัลลังก์ถ้าเกิดว่าฉันได้กลายเป็นราชาของที่นี่แล้วก็
เดี๋ยวส่องไฟให้
ฉันจะสั่งให้พวกปีศาจพวกนั้นจัดการพวกนาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขุดขุดขุด
เดี๋ยวดูให้พี่โม่ไม่เป็นไร
บับบับบับ
อุ้ยอุ้ย
งั้นฉันจะสั่งให้มันจัดการนายก่อนเลย
ไปเลย ๆทำเลย
โอเค ตอนนี้เอ่อเราได้ผลึกมาทั้งหมดหนึ่งก้อนถ้วนแล้วเพื่อน
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันมีอีกสองก้อนเดี๋ยวไปส่งแป๊บนึง
โอ้ย
มาแล้ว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 
ไอ้ฉันเจอฉันเจออีกฉันเจออีกฉันเจออีก
โอเค
ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
ล่อมันมาปะเนี่ยถามจริง
สามก้อนแล้วจัด
มันเหมือนเป็นคนแล้วติดปีกผีเสื้อ
แป้งแป้ง
ว้า
อะ นั่นไง
ย
ฮะ
เฮ้ยมันคือราชาแห่งที่นี่แหละฉันว่า
ราชาผีเสื้อเหรอ
ใช่เรามา
เฮ้ย ๆ ใคร
เจ
มันอยู่ตรง
เอาอะไรมา
มันห้ามให้เรา
เครื่องส่ง
เปล่า
ใครเอาอะไรมาหรือเปล่า?
ขโมย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้ไม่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 มี
มันอยู่ตรงตาชั่งมันอยู่ตรงตาชั่งแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยฉันฉันตัวสั่นหมดแล้วอ่ะฉันกลัวมันเห็นฉันเอาฉันอยู่ใกล้มันมากแทบจะลดต้นคอเลยล่ะ
อุ้ยอุ้ย
มันเดินไปฝั่งพี่โมแล้วจังหวะนี้แหละ
มันอยู่ตรง มันอยู่ตรงไอ้นี่เลยตาชั่งเลย
เดินเข้าไปแล้วชาร์จเดินเข้าไปแล้วชาร์จ
ยังขุดอยู่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
นี่นี่นี่ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะไปส่งเลยผมลากมันออกมาแล้วผมลากมันออกมาแล้ว
ฮึบ โอ้ตรงนี้มีเหมือนเป็นแท่นบูชาซาตานอะ
เพื่อนอยู่ไหนเออ
วิญญาณวิญญาณวิญญาณ
ไอ้พวกรูปปั้นพวกนี้มันแบบ
ขาดสอง
เห็นปะ
ขาดสอง
มันมีเขาด้วยมันมีเขาจุ๊บแจง
อุ้ย
โอ้
มีมีเข่าแล้วมีเราไหม
ไม่มี
ไม่มี
โอ้
มีเขาอย่างเดียว
อ่ะ
โอ
ขี้ควายแปดก้อน
้
โอ้ยผัดสามเหม็นผสมกะปิ
<chuckles> เราไม่น่าเกี่ยว
ขาสองขาสองใส่สองเสร็จ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฉันเจอแล้ว S S
สล็อตกลับมาสล็อตกลับมา
S
ฉัน
ไปบ่อน้ำ
เฮ้ยเพื่อน
ฉันอยู่ตรงเครื่องนะ
เพื่อนเพื่อน
ว้า
นั่นไง
เออ
แอบฉันแอบแอบนี่แอบนี่แอบนี่
มันเฝ้ามันเฝ้าผลึกฉันจุ๊บแจง
ระวัง
นายแอบนี่
วิ่งเข้าไปจุ๊บแจง
ระวัง
นายแอบนี่
วิ่งเข้าไป
ผีเสื้อทีวีเฮ้ย
โอเค
วิ่งเข้าไปเดี๋ยวฉันลอยเดี๋ยวฉันลอย เธอไปขุดเธอไปขุดมานี่เลยไอ้ผีเสื้อ พี่กิตไป
ได้แล้วได้แล้ว
กลับไปไอ้บ่อน้ำบ่อน้ำ
บ่อน้ำอะไรเราฉันต้องเอาผลึกไปใส่ก่อน
งั้นเราต้องใส่ก่อนยังใส่ไม่ครบ
โอเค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 
โอเคโอเคโอเคผลึกฉันอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ของจุ๊บแจงอีกหนึ่ง
ใส่เลย เอ้า
จุ๊บแจงไปจุ๊บแจงไปจุ๊บแจงไป
เฮ้ย โอ้ไอตัวนี้มันดุเดือดจริงๆ
อุ้ย
ไปไม่ได้
อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
ฉันโดนมันทุบ
มันดุอะไอ้ตัว
เฮ้ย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 
ไปสองทีแล้วน่ะ
เนี้ย
เราทำตัวนิ่งๆไว้เราทำตัวนิ่งเฉยว้ายพี่ไม้
โอเค นายทำตัวนิ่งเลยนายทำตัวนิ่งเลยนายทำตัวนิ่งเลย
คุณมันเฝ้า
เฮ้ย มาแล้ว ออกไปก่อนดิ
โอเคโอเคเล่ามาแล้วเล่ามาแล้ว
สล็อตนายไปเปิด
ใส่ยัง
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
รอ
ฉันใส่
นายเปิด
เปิดแล้ว
แล้วแล้วไป
เลย
รอเปิดแล้ว
เปิดบ่อน้ำ ไปเปิดบ่อน้ำ
เฮ้ยเอ้
เให้เปิดเลยไหมให้
สล็อตเปิดให้
ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เปิดเลยไหม
สล็อตเปิด
ช่วยด้วย
ให้สล็อตเปิด
โอเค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 
เร็วเร็
นายเปิดนะ
โอเค
เฮ้ยผีเสื้อ
เอ้
เร็ว
มันเดินมัน
ยฉันกำลัง
ตอนเร็วร้อน
เร็ว
เดิน
แข็งแรงมะเนี่ย
สล็อตเร็วกว่านี้
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
อุ้ย
วืด
วึบ
โอ้เลือดแต่ละคน
โอ้
ไม่เต็มร้อยละคน
นั่นน่ะดิเลือดไม่เต็มร้อยไม่เท่าไหร่
<sighs>
จิตใจก็ไม่เต็มร้อยเหมือนกันเออ
อุ๊ย
อุ้ย
นี่อะไรเนี่ย
แมปน้ำหมึกเหรอ
อิงแมปนี่คือห้องเก็บน้ำหมึกของหมู่บ้านแน่นอนเลยเขาบอกว่าห้องนี้เนี่ยจะเอา
เอ๊ะ
ห้องทำหมึก
ไว้เขียนพวกแบบเรื่องราว
อุ๊ย
โอ้
ประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านแล้วก็เออเอออะไรคน
วาย
มี
เจอตัวไหน
คน
ตะเกียงถือ
เฮ้ยเจอ
ถือไฟ
ตะเกียง
เธอถือ
ถือตะเกียง
คนถือ
ตะเกียง
มาด้วยอุ้ย
ไฟ เฮ้ย
ทีวีถือ
ตะเกียงมนุษย์
แล้วก็เอาไว้เขียนแผนที่ของสมบัติ
ตะเกียง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ของหมู่บ้านอะ
กล่องนี่คืออะไรอ่ะ
อะไร
อะไรหรอเอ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 อ
นายวิ่ง นายวิ่งผ่านหน้าฉันเลย นายเลยไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเหลืองๆวะอะไรเหลืองๆอะไรเหลืองๆอะอะไรเหลืองๆ
ให้ตายเถอะคือคือ คือไอตัวบ้านนี่มันกำลังวิ่งไล่ฉันอยู่อย่าง
เฮ้ย ไอ้ตัวนี้
ไอ้
หนัก
มันมี
คุณ
หนามาก
skill
เหลือง
อุ้ย
พิเศษ
อะไรหรอ
คุณเหลืองที่เราอยู่
มันมีน้ำหมึกสีเหลือง
ว้าย
ว้าย
อุ้ยมีสอง
มันออกมา
พื้นอ่ะ
ตัว
จากจุดเหลืองได้
ระวัง ระวัง มีสองตัวนะเนี่ย
เพื่อน
เท่ากับมีสองตัวอุ๊ย
มันมีสองตัว
นายจะตายแล้วสล็อต
ถามจริง
เออ
จริง
โอเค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 
มันตบแรงมากเลยนะ
เอ๊บอี
อุ้ย
เรียบร้อยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
แรง
อันนี้
เพื่อน
มัน
นั่นแหละที่ฉันถาม
มันมีเหมือนเป็น เป็นแบบเหมือนสะเก็ดอะไรสักอย่างหรือเป็นฝุ่นฝุ่นฟุ้งๆสีแดงๆอ่ะมันล้อมรอบกรงบางอย่างอยู่
เหมือนคุม คุมห้ามเหรอ ห้ามตีเงี้ยเหรอ
นั่นแหละคืออะไรก็ไม่รู้
ฉันคิดว่านะมันน่าจะเป็นยากันยุงอ่ะบางที
ฮะ
ฮะ
ปีศาจที่นี่เนี่ยอาจจะเจอแมลงหรือไม่ก็แบบตัวด้วงที่เราเดินผ่านมานะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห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 อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
สองตัว
โอ้เราต้อง
โอ้ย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 
เราต้องเก็บฉาดถึงสิบเลยเพื่อน
โอเค
โอ๊ย
โอ้ยจุกโอ้ยจุก
ลำบากแล้วชีวิต
โอ้ยโหมันตีไกลมากเลยอ่ะ
เอาล่ะ ฉันทำการเอาดวงวิญญาณออกก่อน
อ๋อนี่ไงกรงแดง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ทำอะไรไม่ได้เลยอะกรงเนี้ย
ไม่ได้เราต้องปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ
อุ้ยจ้า
แต่ข้างใต้นี้อันตรายมากเลยนะฉันรู้สึกว่า
เอาเป็นว่าเราเก็บ เราเก็บผลึกกับตีกรงก่อนแหละ
เราต้องระวังตัวอย่างดีเมื่อกี้ฉันโดนไปอ่ะคือแบบเกือบตายอ่ะเอ้ยเอ้ยมันมามันมันมัน
ที่เก็บที่ที่
อุ๊ยโอ้โฮ
มามันจะ
ที่ใส่
แล้ว
มาทางนี้ไหม
ที่ใส่อยู่ไหน
ห้องนี้ดูอย่างยากอะ
ที่ใส่อยู่ไหน
โอ้มันยังไม่มานะโอเค
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ยผมเลือดแดงแป๊ดเลยผมโดนตีสี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แป้งแป้ง
ทีรอด
มันไม่มาแต่เพื่อน
แป้งแป้งแป้ง
วาย
มันมาเพื่อนมันมา เฮ้ยแอบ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 
<giggles> ใส่แล้วนะ
มันคือน้ำหมึกอะเพื่อนแต่เป็นน้ำหมึก
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนก็ไม่บอกหรอกนะ
ว้าย
ไอ้เพื่อนฉันเห็นแล้ว
พี่กิตหนูเอาคนมาให้พี่กิต
ขาดสองขาดสองยายาขาดสอง
เพื่อนฉันเห็นแล้วในในกรงมันคือเด็กไอ้กรงชมพูชมพูอ่ะ
ว้ายสองตัวท้วนโอ้
ฮะ
มันมีเด็กอยู่
เจ็บ
เด็ก
ข้างใน
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เหรอ?
ใช่ฉันซูมดูข้างใน
ฮะเป็นอะไรเหรอ
เห็นเป็นเด็กเลย เป็นเด็กในเด็กอยู่ขังในกรงสีชมพูชมพู
แล้วมันตายหรือยังล่ะมันน่าจะตายแล้วมั้งถ้ามันโดนควันขนาดนั้นอะ
ยังมัน
เราไม่มีทางรู้เลยจนกว่าไอ้
เฮ้ย
ไอ้ควันนั้นจะหาย เราต้องหาทาง
ใช่
แล้วรอบๆตรงนี้
ทำให้ควันนั้น
แต่
ทำไมมันมีรอยนิ้ว
หาย
ฉันเห็นเป็นเด็ก
มือเด็กฉันคิดว่านี่นี่อาจจะไม่ใช่คราบแบบน้ำหมึกก็ได้นะมันอาจจะเป็นคราบเลือดก็ได้นะ
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งใครมีก้อนหนึ่ง
เขาอาจจะดิ้นรนน่ะ แบบดิ้นรน
ใครใครมีก้อนไหมผมไม่เจอก้อนเลย
มันอยู่ที่ฉันมันอยู่ที่ฉันฉันกำลังวิ่ง
ว้าย
โอ้ยกว่าจะวิ่งหลุด
ฉันกำลังวิ่งอยู่
โอ้ผม
อุ๊ยอุ๊ย
ครึ่งหลอด
โอเคฉันจะทำพิธี
อา
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ฉันจะทำ
ฉันเห็น
เอง
พิธี
สล็อต มัน
อ้าว
อยู่ที่ฉัน
วิ่งผ่านหน้าห้อง
ไปเรียบร้อย
เฮ้ย
นี่ไงใช่ไหมฉันเห็น
เฮ้ย ดู
ยังไง
ขาอยู่
เหมือนว่าควันสีแดงๆรอบๆมันเปิดเผยขึ้นมาและด้านในมัน
อุ้ย
เฮ้ย
คือเด็กที่ถูกจับตัวไป
ต้องไปช่วย
ไอ้
อ้
เด็ก
เด็กคนนั้นนี่
ายโอ้ย
เด็กโต
อ๋อ
โอ้โหโอ้โห
เด็กเด็กโตเลย
โอ้โหโอ้โห ทุกคนครับตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือ
ว้าย
รอบๆห้องเนี่ยมันมีบาเรลอยู่เราต้องใช้ชแลงของเราเพื่องัดบาเรลออกมาแล้วหากุญแจเพื่อช่วยเด็ก
รอดมาเร็ว เอาเหรอ
โอ้โหต้อง
โอ้โหมี
เอ๊ะ
ทุบเหรอ
จะพยายาม
ตั้งกี่ร้อยถังเนี่ย
งั้นไล่ทุบเลย
โอ้โฮ แล้วถังเยอะเหลือเกินน่ะ
ก็นี่มันเป็นห้องเก็บไวน์ไปด้วยในตัวไงล่ะ
นั่นดิ
เรางี้เราน่าทุบแต่แรก
นั่นน่ะสิ
ตอนแรกอาจทุบไม่ได้ก็ได้
เออ
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ก็ไม่ว้าย
ไม่มีเลยสักนิดเดียวอ่ะโอ้โหห้องกลั่นไวน์ฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ห้องกลั่นไวน์แล้วบางทีมันแบบสีแดงมันเลือดจัดเลยอ่ะนั่น
อุ้ย
ใครเจอไหม
นายเอาเอาผีมาหรือเปล่าฉันถาม
ไม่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 
ฉันเจอฉันเจอ
เจอเหรอ
เจอผี
หมายถึงเจอ
อ้าว
อ่ะ
เฮ้ย ฉันเจอ
อะไรอ่ะ
กุญแจเหรอ
ฉันเจอกุญแจแล้ว ใช่ ๆ ๆ
เอ้า
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่มุกไม่มุกอันนี้ไม่มุก
ใครเลย
รอก่อนนะค่อยๆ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 
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยชมโมโดนไล่ชมโมโดนไล่
เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังไม่เล่นพี่โมอยู่จังหวะ
เออไปแล้ว
ทุก
นี้แหละเพื่อน
อยู่
คนทุกคน
ไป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 
ไหนอยู่ไหน
ทุกคน
ไปไปไป
เราถามพี่โม่ก่อนไหมว่า เมื่อกี้พี่โม่เจออะไร
เจอผี
โดนโดนโดน
นั่นไง
เจอผี
ตบใหญ่เลยเร็ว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 
เร็วๆจุ๊บแจงรีบเปิดรีบ
ใครเร็ว
แล้วก็แล้วก็
เปิดกรงแล้ว
มาแล้ว
ผี
เออ
ออกมาเร็ว
พวกนายมาช่วยฉันเหรอ นายไม่ต้องอยากหายไปหรอกนะพวกเราจะเป็นเพื่อนกับนายเองออกมา
จริง
เร็วสมกฤตเอ้า
เถอะนายไม่ใช่ตัวซวยแล้วนั่นจุ๊บแจง
เอา
ทุกคนหัวโล้นหมดเลย
หัวล้านด้วย
ฉันเห็นนายหัวล้าน
ช่วยเขา ไปตรงนู้นไปพวกเรารีบวิ่งออกไปกัน
มาสมกฤต เย้
เอา
เย้ย
ขึ้น
ปีนเร็ว
นี่
ไปเร็ว
ปีนเร็วปีนเร็ว
นายกำลังจะปีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เอ้าเด็ก
นายไม่ช่วยเพื่อนเราก่อนเหรอเออแกเอามันไปไม่ได้
เอาโดนดึงไปแล้ว
ไม่นะ
โถ่ย
ช่วยไม่ได้อีกแล้ว
no
นั่นแล้วฉันก็เป็นลมอยู่ในนี้
อ๋อค้างอยู่ในนั้นนะ
โห ยติดตามชมตอนต่อไปเอาล่ะก็จบไปแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยน่าติดตามมากๆนะอยากรู้เหมือนกันว่าปีศาจที่ลึกลงไปกว่านี้อีกเนี่ยเราจะเจอตัวอะไรบ้างเอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบา
บายบาย
บ๊ายบาย
ย
บาย